ค่ะสวัสดีพี่ๆสมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะคะ ในวันนี้นะคะมายก็มีวัตถุมงคลของ Luang Pho Phat วัดห้วยด้วน มาแนะนำให้พี่ๆได้เก็บสะสมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รุ่นที่มายนำมาแนะนำนะคะ จะเป็นรูปเหมือนปั้มรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นงานวัดสร้างวาระพิเศษนะคะ ควบคุมการจัดสร้างนะคะ โดยทีมงานคุณเอพุทธศิลป์ปฏิหารทีมงานสะพานบุญคุณป๋องสุพรรณการันตีนะคะสำหรับรุ่นปั๊มเหมือนเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ถือเป็นวาระสำคัญนะคะ ที่อนาคตเนี่ยจะติดอยู่ในทำเนียบพระหลักสากลแน่นอนนะคะ โดยในรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 พิมพ์นะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่ไมค์พูดนะคะไมค์ก็จะขึ้นภาพตัวอย่างให้พี่ๆได้เห็นกันด้วยนะคะ 1 นะคะ พิมพ์ปั๊มองค์ลอย 2 พิมพ์ปั๊มเตารีด 3 พิมพ์ปั๊มใบโพ 4 พิมพ์ปั๊มนั่งพานนะคะ โดยวันนี้นะคะ รายการที่ไมค์นำมารีวิวนะคะไมค์ได้ยกลังมานะคะ แล้วก็ได้คัดรายการที่สวยรายการพิเศษนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแถมยกลังนะคะ เป็นชุดแถมยกลัง รับพระ3องค์แบบนี้นะคะ โดยด้านในนะคะ เลขจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ ไมค์ก็จะให้บูชาแบบนี้เลยไม่แกะซีลนะคะ ด้านในก็เป็นลุ้นเลขกันเอาเองนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็เป็นพิมพ์หลังเรียบนะคะ ชุบเงิน ชุบทอง ชุบหน้า3องค์แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีซีล PSGA ห่อหุ้มแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไมค์มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็รายได้เนี่ยนำไปสมทบทุนในการสร้างเจดีย์กลางน้ำนะคะ งานบุญหลายๆ รุ่นที่ออกมานะคะ ก็เพื่อไปสมทบทุนสร้างเจดีย์กลางน้ำเยอะเลยนะคะ ก็พี่ๆก็เลือกเล่นกันได้เลยนะ รุ่นนี้นะคะ รูปเหมือนปั้มเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ได้มีการปลุกเสกแล้วเมื่อวันที่ 25 มีนาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็คุณเอเนี่ยเพิ่งจะปล่อยออกมาให้คนที่จองเนี่ยได้บูชากันนะคะ พี่ๆสบายใจได้เลยนะคะ พระทุกรุ่นที่มายนำมารีวิว ผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะ เราถึงจะนำออกมารีวิวได้นะ 1 ลังนะคะ 1 ลังเนี่ยจะมีพระเพียงแค่ 53 องค์เท่านั้นนะคะ ตามใบรายการนะคะ เขาก็จะมีเนื้อเงิน 2 องค์นะคะ มีเนื้อนวะ 5 องค์ มีเนื้ออัปปาก้า 5 องค์ มีเนื้อทองระฆัง 15 องค์ มีเนื้อทองแดง 20 องค์ แล้วก็พิเศษให้นะคะ เป็นชุบ 2 กษัตริย์โบราณ 2K พิเศษเนื้อแบล็กโรเดียม 1 องค์นะคะ โดยรายการเนื้ออัปปาก้า เนื้อทองระฆัง เนื้อทองแดงเนี่ย จะมีให้ลุ้นพิเศษด้วยนะคะ เฉพาะเลขที่ลงท้ายด้วย 9 นะคะ ก็จะมีความพิเศษจำนวนการจัดสร้างรูปเหมือนปั้มเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ
นะคะ
ก็มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 999 รังเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เล่นรุ่นปี 61 ไม่ไหวนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ไมค์แนะนำเลยนะคะ และเป็นวาระสำคัญด้วยนะคะ ทุกรายการที่ไมค์นำมารีวิวนะคะ ไมค์ได้คัดมาแล้วนะคะ ว่าพี่ๆเก็บได้นะคะ อนาคตดีนะคะ วาระสำคัญเลื่อนสมณศักดิ์เก็บได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่เหรียญแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรและจะเป็นเลขอะไรนะคะแรกนะคะเป็นพิมพ์ปั๊มนั่งพานนะคะ
องค์
หลวงพ่อนั่งพิมพ์เต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็เป็นพิมพ์เสมานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ ต่อโค้ดเจดีนะคะ ตรงจีวรหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มีพัดยศนะคะ อยู่ตรงจีวร นี่เห็นให้ดูรายละเอียดนะคะ แกะสลักโดยคุณบิ๊กบางใหญ่นะคะ ก็ต้องบอกว่า งานของคุณเอพุทธศิลป์ทุกรุ่นนะคะ ออกมาเนี่ยราคาแรงแล้วก็ทำออกมาได้สวยด้วยนะคะ ให้ดูรายละเอียดนะคะ ขอบตัด ด้านข้างนะคะ ความคมชัดลึกนะคะของ ตัวองค์พระนะคะ สวยงามมากๆนะคะ วาระสำคัญวาระพิเศษนะคะ เลื่อนสมณศักดิ์เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน เขาได้มีการต่อโค้ดเจดีย์นะคะ ที่ด้านหน้าและด้านหลังของหลวงพ่อนะคะ อันนี้พี่ๆก็จะเห็นชัดเจนเลย องค์นี้นะคะก็ได้มีการ run number ไว้ที่ด้านหลังนะคะ จีวร องค์นี้เป็นเลข 159 นะคะ อย่างที่เขาแจ้งในใบรายการเลยนะคะว่า ลุ้นพิเศษนะคะ เฉพาะเลข 9 นะคะ อันนี้ก็ลงท้ายด้วย 9 นะคะ เป็นเนื้อทองแดง พิมพ์ปั๊มเต็มองค์นั่งพานแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็มีคำว่าวัดห้วยด้วนนะคะ อันนี้เป็นทองแดงซาตินนะคะ องค์แรกก็สวยแล้วนะคะ องค์แรกก็พิเศษเด็ดแล้วนะคะกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ด้านหน้า
รูปเหมือนปั้มเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชมงคลวัชราจารย์ Luang Pho Phat ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 ถึง 65 นะคะก็คือวาระเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยมีการทำการจัดสร้างเนี่ยปี 64 นะคะแต่ออกมาให้บูชาในปี 65 นะคะไมค์ก็พยายามจะให้พี่ๆเห็นรายละเอียดของพระนะคะของกล่องชัดเจนนะคะเพื่อที่อนาคตเนี่ยพี่ๆจะได้ย้อนกลับมาดูคลิปได้นะคะจะได้เทียบของปลอมของแท้ได้นะคะองค์ที่2นะคะที่มาหยิบมานะคะเป็นพิมพ์ปั๊มเตารีดนะคะ เป็นพิมพ์ปั๊มเตารีดแบบนี้ ด้านหน้านะคะให้ดูการปั๊มของเขานะคะคือลายเส้นชัดเจนมากเลยนะคะ ด้านข้างการกดปั๊มนะคะ สำหรับพิมพ์ปั๊มเตารีดนะคะด้านหลังก็จะมีพัดยศแบบนี้เลยนะคะ run number ที่ด้านขวามือนะคะองค์นี้เราได้เลข320นะคะ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์วัดห้วยด้วน นครสวรรค์พ.ศ. 2564 นะคะแล้วก็ตอกโค้ดนะคะทดดนะคะทองแดงรมดำอยู่ที่ด้านล่าง อันนี้เป็นพิมพ์ปั๊มเตารีดนะคะให้ดูด้านข้าง ก็สวยงามนะคะสวยงามทุกพิมพ์ทุกแบบเลยนะคะที่ทำออกมานะคะองค์ต่อมานะคะเป็นพิมพ์เสมานะคะพิมพ์นั่งพานเต็มองค์แบบนี้เลย องค์นี้ก็ ลงท้ายด้วย9นะคะ มาคิดว่าเลขที่ลงท้ายด้วย9น่าจะมีจำนวนการสร้างน้อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพิมพ์ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข199นะคะเลข run number อยู่ตรงด้านหลังจีวรหลวงพ่อแบบนี้เลย ให้ดูรายละเอียดนะคะ การเก็บงานจีวรนะคะรอยพับรอยสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆด้านข้าง การกดพิมพ์นะคะ สวยงามมากๆ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่มายเชื่อว่าอนาคตเนี่ยดีแน่นอนเลยนะคะรุ่นนี้วาระก็สำคัญนะคะการจัดสร้างวัตถุประสงค์ชัดเจนนะคะ ตอกเจดีย์ด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ เราไปดูองค์ต่อไปกันต่อเลยองค์ต่อมานะคะเป็นพิมพ์ปั๊มใบโพนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้สวยมากเลยนะคะเหมือนทองคำเลยนะคะองค์นี้ต้องแจ้งก่อนว่าเหรียญค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักกว่าทุกองค์ที่มาหยิบมาก่อนหน้านี้นะคะ มีความหนามากเลยนะคะ องค์นี้ก็เป็นเลขที่ลงท้ายด้วย9นะคะ องค์นี้หมายได้เลข159นะคะ แล้วก็โค้ดเนื้ออยู่ด้านล่างนะคะ องค์ต่อมานะคะนี้เป็นพิมพ์ปั๊มองค์ลอยนะคะ ก็เหมือนรูปที่เราเคยลงในชุมชนเลยนะคะ ถ้าพิมพ์นี้นะคะ พิมพ์นี้เนี่ยตัวเลขเขาจะ run number อยู่ที่ฐานของหลวงพ่อนะคะ แบบนี้เลยถือเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ องค์นี้คือเนื้อทองแดงมันปูนะคะ ก็มีความสวยงามในเรื่องของผิวนะคะ สังเกตนะคะว่าการต่อโค้ดพัดและโค้ดเจดีด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ องค์นี้เราได้เลข2875นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันต่อเลยนะคะอันนี้เป็นทองแดงพายเงินนะคะ เหมือนเนื้อเงินเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านข้างก็จะเป็นทองแดงแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นพิมพ์องค์ลอยนะคะ เหมือนเนื้อเงินเลยองค์นี้ สวยงามมาก ให้ดูรายละเอียดของตัวพระ อย่างที่หมายแจ้งเลยการต่อโค้ดพัดและโค้ดเจดีอยู่ด้านหน้านะคะ สำหรับเลขนะคะ องค์นี้เลขสวยนะคะ เลข1177นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะ ก็ จดรายการนะคะ จดรุ่นที่สนใจ แล้วก็จดพิมพ์นะคะว่าพิมพ์ไหนเลขอะไรนะคะหมายจะได้หาข้อมูลให้ได้เร็วนะคะ องค์นี้ก็สวยนะคะ ทองแดงพายเงิน สวยงามมากๆ ด้านหลัง ก็ตอกว่าวัดห้วยด้วนนะคะ องค์ต่อมาเราได้พิมพ์เตารีดนะคะ อันนี้เป็นทองแดงลมดำนะคะ ทองแดงลมดำ องค์นี้เราได้เลข400นะคะ พิมพ์เตารีดหลังพัดยศแบบนี้เลย สวยงามมาก ทองแดงลมดำ องค์ต่อมาเป็นพิมพ์องค์ลอยนะคะ ทองแดงมันปู นี่ก็สวยงามนะคะ ตัวผิวพระก็มีความเงา มีความมันนะคะ ทองแดงมันปู ด้านหลังต่อโค้ดเนื้อแบบนี้เลย ลั่นเลขที่ตัวฐานนะคะ องค์นี้หมายได้เลข2874นะคะ สวยงาม สวยทุกองค์ สวยทุกเนื้อ สวยทุกรายการเลยนะคะ องค์ต่อมานะคะ เป็นทองแดงพายเงินนะคะ องค์นี้เหมือนเนื้อเงินเลยนะคะ ตรงองค์หลวงพ่อ อันนี้เป็นพิมพ์ใบโพนะคะ องค์นี้เราได้เลข394นะคะ สวยงาม องค์ต่อมานะคะ เป็นทองแดงซาตินนะคะ ทองแดงซาตินพิมพ์นั่งพานแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เราได้เลข148นะคะ พี่ๆท่านไหนชอบเหรียญไหนเลขอะไรนะคะอย่าลืมจดรายการนะคะแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ไมค์ได้ขึ้นตลอดทั้งคลิปเลยนะคะองค์ต่อมานะคะองค์ต่อมาเป็นทองแดงพายเงินเลข1152นะคะ เป็นพิมพ์องค์ลอยแบบนี้เลย เลข1152นะคะ ต้องบอกว่าทองแดงพายเงินรุ่นนี้ทำออกมาสวยนะคะเหมือนเนื้อเงินเลยนะคะถ้ามองจากด้านหน้า ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะคะแต่ละเนื้อแต่ละรายการมีเสน่ห์ทุกองค์เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันต่อเลยนะคะ ก็มายขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะพี่ๆจะได้ไม่เบื่อกันเนาะแล้วก็จะได้เห็นหลายๆเหรียญด้วยที่มายนำมาแนะนำนะคะต่อมานะคะเป็นทองแดงพายเงินนะคะเลข389พิมพ์ใบโพนะคะ สวยงามใบโพก็มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยมีน้ำหนักด้วยนะคะ เนื้อทองแดงพายเงิน เลขอยู่ที่ด้านหลังสังคติหลวงพ่อแบบนี้เลยเลข389นะคะทดงทองแดงพายเงิน สวยงามนะคะตรงองค์หลวงพ่อนะคะก็ เหมือนเนื้อเงินเลยต่อมานะคะองค์นี้สวยมากเลยนะคะเป็นรายการพิเศษนะคะมีเพียงแค่2องค์ในลังนะคะนี้เป็นเนื้อชุบ2กษัตริย์นะคะเนื้อชุบ2กษัตริย์โบราณนะคะก็ 2K สวยงามมากมีเพียงแค่2องค์ในลังนะคะ นี่พี่ๆท่านไหนที่ชอบงาน 2K นะคะหมายแนะนำเลยนะองค์นี้นะคะสวยงามมากๆเลี่ยมเงินนะคะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองก็สวยนะคะเป็นพิมพ์องค์ลอยเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะคะ องค์นี้นะคะหมายได้เลข496นะคะแล้วก็มีตอกโค้ดนะคะตอกโค้ดหยดน้ำเพิ่มมาด้วยนะคะสำหรับองค์ที่พิเศษนะคะ นี่สวยงามมากองค์นี้เนี่ยเลขจะไม่ได้ตอกที่ฐานนะคะเพราะว่าเป็นรายการพิเศษที่เขาสมนาคุณให้นะคะ นี่ก็จะตอกโค้ด หยดน้ำแล้วก็รันเลขอยู่ที่สังคติแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีโค้ด JD แล้วก็โค้ดพัดนะคะ สวยงามองค์ต่อมานะคะก็จะเป็นเนื้อ 2K เหมือนกันนะคะมีเพียงแค่2องค์ในลังนะคะสำหรับองค์นี้หมายได้เลข449นะคะก็ท่านใดที่ชอบ 2K ก็รีบทักเข้ามาเลยนะคะมีเพียงแค่2องค์เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปกันต่อเลยองค์ต่อมานะคะนี้เราจะมา โซนนวะกันบ้างนะคะเป็นเนื้อนวะนะคะลงยาจีวร เป็นหลังเตารีดแบบนี้เลยนะคะเป็นหลังเตารีดหลังพัดยศแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเลข195นะคะตอกโค้ด JD อยู่ที่ด้านล่างซ้ายนะคะ แล้วก็มีตอกคำว่าลงยาอยู่ที่ด้านล่างขวาด้วยนะคะ ลันเลขอยู่ที่ด้านขวามือนะคะ สวยงามมากนี้เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามมาได้เลยนะให้ดูด้านข้างนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะคะเนื้อนวะลงยาจีวรนะคะผิวก็จะดูมีความเข้มขังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็ลงยาเหมือนกันนะคะพี่ๆตัว องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์องค์ลอยเลขก็จะรันอยู่ที่ด้านล่างนะคะองค์นี้เราได้เลข273เนื้อนวะลงยาจีวรนะคะหน้าหลังเลยองค์ต่อมานะคะต้องบอกว่าองค์นี้ผิวสวยมากนะคะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะไม่ได้ลงยาเลยนะคะเนื้อนวะผิวลุ้งผิวสวยมากหมายได้เลข634นะคะ นี่อันนี้เป็นรายการเนื้อนวะนะคะ องค์ต่อมานะคะเป็นเนื้อนวะเหมือนกันนะคะถ้าเทียบกับองค์เมื่อสักครู่นี้นะคะผิวจะขึ้นลุ้งมากกว่านะคะ องค์นี้ก็สวยเหมือนกันเป็นเนื้อนวะพิมพ์องค์ลอยนะคะ ต่อโค้ดนอนหนูที่ด้านหลังสังคตินะคะแล้วก็ลันเลขอยู่ที่ฐานองค์นี้เราได้เลข661 นะคะเป็นเนื้อนวะนะคะต้องบอกว่าเป็นผิวทำผิวออกมาไม่เหมือนกันนะคะองค์นี้เป็นผิวที่ไม่เหมือนกับนวะองค์อื่นเลยนะคะผิวจะออกแดงๆนะคะผิวจะใสๆหน่อย
ค่ะองค์นี้ค่ะ เป็นพิมพ์เตารีด
นะคะเนื้อนวะองค์นี้นะคะสวยงามมากๆนะคะด้านหลังนะคะเลขอยู่ที่ด้านขวาองค์นี้เราได้เลข406นะคะต่อโค้ดนอนหนูอยู่ที่ด้านล่างนะคะ เนื้อนวะ ท่านใดที่ชอบเนื้อนวะนะคะหมายก็รีวิวไปครบทุกรายการแล้วนะคะสำหรับเนื้อนวะค่ะนี้หมายจะให้ดูผิวขององค์พระนะคะผิวลุ้งสวยมากๆองค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองเหลืองผิวลุ้งนะคะพิมพ์ปั๊มนั่งพานสวยงาม
ก็แคปหน้า
เรามาดูใกล้ๆนี่ ด้านหลังนะคะองค์นี้เราได้เลข719นะคะลงท้ายด้วย9 มานะคะต้องบอกว่าสวยมากๆและมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะเป็นรายการพิเศษนะที่เขาสมนาคุณให้นะคะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมมีเพียงแค่1องค์ในลังเท่านั้นนะคะองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเลขสวยมากนะคะเป็นเลขเรียงถอยหลังนะคะเลข321นะคะ
มา
ก็พี่ๆท่านไหนนะคะที่ชอบก็รีบทักเข้ามากันได้เลยนะ
นะ
คะองค์ต่อมาเป็นเนื้อทองเหลืองพิมพ์ลอยองค์นะคะ องค์นี้หมายได้เลข2097นะคะเดี๋ยวให้ดูเลข ตอกอยู่ที่ฐานแบบนี้ 2097เหมือนทองคำเลยนะคะพี่ๆก็ถือเป็นรายการนิยมนะคะรายการที่ ทุกรายการที่เขาจะนิยมเก็บกันนะคะเพราะว่าเหมือนเนื้อทองคำนะมีความสวยงามมากๆก็ต่อโค้ดทอทหารลอลิงนะคะเนื้อทองเหลืองนี้เป็นพิมพ์ลอยองค์แล้วนะคะนี้เรามาดูพิมพ์ใบโพกันบ้างนะคะ พิมพ์ใบโพแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะเหมือนเนื้อทองคำมากเลยนะคะ สวยงามมาก องค์นี้นะคะหมายได้เลข118นะคะเลขสวยด้วยนะคะ นี้เนื้อทองเหลืองเลข118สวยงามมากให้ดูรายละเอียดด้านหลัง รายละเอียดงานด้านหลังนะคะสวยงามคือเก็บงานได้ดีเลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งนะคะเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งพิมพ์นั่งพานแบบนี้เลย สวยงามมากองค์นี้นะคะหมายได้เลข327นะคะ ให้ดูผิวเขาขึ้นรุ้งสวยมากเลยนะคะแล้วกระทบกับไฟ นะคะ ให้ดูการปั๊มการปิ้นของเหรียญนะคะ มีความชัดเจนนะคะ สวยงาม อันนี้เรามาดูเนื้อเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่เป็นพิมพ์ลอยองค์นะคะนี่ก็จะมีความเงานะคะมีความขึ้นรุ้งนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นผิวรุ้งด้านข้างก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นเนื้อทองเหลือง สวยงามมากนะคะองค์นี้นะคะหมายได้เลข317นะคะ ด้านหลังนะคะนี้ต่อโค้ดชัดเจนเลยต่อมานะคะนี้เป็นเนื้อเงินนะคะพิมพ์เตารีดนะคะ
องค์เห็นชัดเลย
สวยงามมาก อย่างที่ไมค์บอกเลยนะคะพิมพ์เตารีดนะคะจะเป็นหลังพัดยศแบบนี้เลย ต่อโค้ดงองูนะคะที่ด้านซ้ายแบบนี้นะคะเห็นพี่ๆเห็นชัดกันไหม องค์นี้นะคะหมายได้เลข174นะคะ นี่ให้ดูขอบตัดนะคะให้ดู เหรียญมีขอบตัดที่ชัดเจนนะคะการกดปั๊มนะคะ สวยงาม นี่เป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินที่ไม่ได้ลงยาอะไรเลยนะคะน่าจะถูกใจพี่ๆหลายๆท่านนะคะ สวยงามมากๆเนื้อเงิน เนื้อเงินเขาก็จะมีให้2องค์ในลังนะคะเดี๋ยวมาให้ดูเนื้อเงินอีกองค์หนึ่งนะคะว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเงินองค์ต่อไปกันเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะคะ เนื้อเงินซาตินลงยาจีวรหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่เป็นเนื้อเงินพิมพ์เตารีดนะคะอันนี้เป็นเนื้อเงินพิมพ์ลอยองค์เดี่ยวมานะคะ
ได้เลข
แล้วก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยมีเพียงแค่ 999 ลังเท่านั้นนะคะ ได้เลข 4 มา พี่ๆท่านใดนะคะ ถ้าชอบนะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็รีบทักเข้ามาหาไม้ได้เลยนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะคะ เนื้อเงินซาตินลงยาจีวรสวยมากๆด้านหลัง ก็มีโค้ด JD ต่อโค้ดงองูนะคะ แล้วก็ถ้าลงยาเขาก็จะต่อลงยาไว้ด้วยนะคะ เลข 4 สวยมากๆ อนาคตก็ไม่ต้องพูดถึงราคากันเลยนะคะ ราคาขยับไปไกลแน่นอนนะคะ ดูได้จากปี รุ่นแรกปี 61 นะคะ แล้ววาระเลื่อนอย่างนี้ด้วยเนี่ย ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะพี่ๆ ก็เห็นได้จากหลายๆเกจิที่ผ่านมา ขออนุญาตให้ดูในซีนเลยละกันนะคะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ ก็เนื้ออัปปาก้ามี 5 องค์ในลังนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบเนื้ออัปปาก้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะ องค์นี้เราได้เลข 1503 นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าไมค์พูดเลขผิดไปต้องขออภัยด้วย เนื้ออัปปาก้าไม่ได้ลงยานะคะ ด้านหลัง ก็ตอกโค้ดออ่างนะคะ อยู่ที่ด้านหลังเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ
อันนี้หลังแบบ
องค์ที่ 2 องค์นี้เราได้เลข 1564 นะคะ ก็เลขตรงปีด้วยนะคะ สวยๆเลย ต่อโค้ดออ่างที่ด้านหลัง สวยงาม อันนี้ไม่ยังไม่ได้แกะออกจากซีลเลยนะคะ ก็เลยขออนุญาตให้ดูในซีลแบบนี้เลยปากกาองค์นี้มาได้เลข
เลยนะคะ
1345 นะคะ3545 นะคะ องค์นี้ เนื้อปากกาพิมพ์นั่งพานนะคะ เมื่อกี้เราได้พิมพ์ลอยองค์มาสำหรับองค์นี้นะคะหมายได้เลข 157 นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบเนื้ออัปปาก้าแล้วก็พิมพ์นี้นะคะ ก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะสุดท้ายของเนื้ออัปปาก้านะคะหมายได้พิมพ์เตารีดมานะคะ
องค์
นี่ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้า สวยงาม องค์นี้นะคะหมายได้เลข 972 นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยเนื้ออัปปาก้าจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะรูปเหมือนปั้มเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ
ก็ก้า
ก็ถือเป็นวาระสำคัญนะคะ เป็นวาระพิเศษในการจัดสร้างนะคะ ในการเลื่อนสมณศักดิ์ของ Luang Pho Phat ปุญญกโมนะคะ ค่ะก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบ รายการที่ไม้ได้รีวิวไปนะคะ ก็อย่าลืมจดนะคะ อย่าลืมจดรายการที่ไม้รีวิวไปนะคะ ชอบรายการไหนพิมพ์ไหนรุ่นไหนนะคะ พี่ๆจดข้อมูลไว้นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาหาไม้ ไม้รบกวนนะคะ ให้พี่ๆโทรหาไม้นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยนะ จะได้คุยกันจะได้ส่งข้อมูลในเรื่องของรูปภาพให้ชมนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าไมค์พูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก็ข้อมูลที่ไมค์นำมารีวิวนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ทางผู้สร้างนะคะ ได้แจ้งไว้นะคะ การปลุกเสกชัดเจนนะคะ การสร้างชัดเจนนะคะพระทุกรุ่นผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆที่กดติดตามช่องของไมค์ไว้แล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ขอจบการรีวิวรุ่นรูปเหมือนปั้มเลื่อนสมณศักดิ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆ หรือรุ่นไหนเนี่ยรีวิวอีกนะคะ ก็ฝากติดตามที่หน้าช่องกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ